มาแล้วมาแล้วเออ
เอ็มบัง
โอ้ลูกใหญ่มาแล้วโอมเร็วจัดการ
ไอ้ยา
โอ้ย
เฮ้ยยา โอเค ไม่กระเด็นไม่ได้กระเด็นกันไม่ได้แสบตาเลย ก็เล่นดีๆกระโดดสู้กับน้ำเลย เล่นนี่เดี๋ยวพอโอ้ย โอ้ยกระเด็นเลย โอ้ยมาอีกแล้วว้า
เย้
ก็เดินไปสิ
โอ้โห
ดูพี่โอม
สุดยอดเลยพี่โอมสุดยอด
นี่พี่โอมไม่กลัวเลย ไปเลยเอ็มเดินเข้าไปก่อนเลย
ฝนจะตกกันเนี่ย
ตกแล้ว ฝนตก ตกแล้วเนี่ย
อ่า ตกแล้ว
ฝนตกแล้ว
วิ่งแล้วเอาเราแข่งกันนะหนึ่งสองสามเร็ววิ่งเร็ว เอมเร็วเดี๋ยวปูเร็ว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  โอ้โห พ่อนำแล้วโอ้โหเอ็มนำแม่ด้วย โอ้ย โอ้เอ็มนำเอ็มนำ โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
ปู
อุ้ยโอ้
อาจจะถ่ายรูปกับปูถ่ายรูปกับปู
ไม่อ่านวิดีโอไว้ เอ็มเอาหน้าไปใกล้เร็ว
มองแม่ดิมองแม่
อ่ะเร็วหน้าไปใกล้หน่อย
จะให้ไปกินเหรอ
ฮะ <laughs> เอ็ม
ไม่กิน นี่
เอ็มบอกว่าจะต้มไปกินเหรอ พ่อ
นะ
มันตายหรือยังล่ะ
เอ็มจับ
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ดูสิลูกจับดูสิลูกนี่ไง
นี่
แข็งแข็งเห็นไหม
เนี่ยแฝดด้วย
ไม่ใช่
นี่ก็แฝดเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ก็หาไม่แน่ใจเหมือนกัน
อยากเล่นน้ำทะเล
มันตายแล้วลูกจับดิ
โอ้วิ่งไปเลยไปกับเพื่อนนี่ไงเล่นกับเพื่อนพอดี
ไม่ใครอ่ะ
เพื่อนไง เพื่อนคนละห้อง
เอา มันตายแล้ว
แฝด
แดดออกแล้วนี่ไป
อ้าวเนี่ยมันหยิมหยิมอีกแล้วนะคะ
ว่ายน้ำด้วย
นี่ปูตัวเล็กๆนี่ นี่
อ๋อนี่มีกระจกด้วยนะ
นี่ ไหนมองเห็นไหม
นี่มีเศษแก้วด้วยแหละ
ไหนอะแอดปูอยู่ไหน โอ้มันเล็กเกินอ๋อนี่โอมนี่ไง
ให้มันอยู่ใน
เออในกรอบเอาติดลงไปดิโอมติดลงไป
กรงเลย นี่เอ็มเห็นเปล่าเห็นปูเปล่าตัวเล็กๆ
มันเบลอมากมันมองไม่ค่อยเห็น
นี่ดูสิน่ากลัวไหม
ใช่เนี่ยค่ะแผ่นเนี้ยเน้นเห็นเมื่อกี้
เยอะ
แก้วหลุดจะบาดมือ
เอาไงเอาไง
ไม่ได้ปู
อ่ะป้อนหรือเปล่า เหนื่อย